เฟิร์สเอ้ยเฟิร์สจ๋า
น้องเฟิร์ส เฟิร์ส น้องเฟิร์ส อือ
น้องเฟิร์สคนเก
อือ่
งเอ้าเอ้าอุ้ย
อือ อือ
อ่าเอาคุยกับยายหน่อยแล้วคุยกับยายหน่อยเอ้า
อือ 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 น้องเฟิร์สอืออือ
เอา น้องเฟิร์สจ๋า
อือ อื
เอา
อ
เอาน้องเฟิร์สจ๋า
หนูขี่รถสบาย หนูขี่รถสบายแล้
น้องเฟิร์สจ๋า
วอื
เออ
อ หนูขี่รถสบายหนูชอบขี่รถเนอะ หนูชอบขี่รถ เนอะ หนูชอบขี่รถนะแม่จ๋าพ่อจ๋าหนูชอบขี่รถจ้า อือ
อ่า
สบายเลย สบายเลย อือ
นี่ได้ได้กับแอลขี่รถเป็นแล้วเด้
อ่า เออ
นะ
เออ
แอลขี่รถเป็นแล้วเด้น้องเฟิร์สน่ะ
เออ เออ หนูอยากขี่รถ เออหนูอยากขี่รถ เออ
มื้อนี้น้องเฟิร์สงอนเลยตื่นขึ้นมาบ่เห็นไผจักคนน่ะ
ทีละ
งอนเลย
ทีละเอ้ยไปใส่เมิดลูกไปใส่เมิด
<laughs> งอนเล ย เอ้อสารยายลี่ออกมากินน้ำข้าวเดียวหนึ่งแน
เออ ไปใส่เมิ่ ดน้องเฟิร์สตื่นขึ้น
งอนเลย
ไปเห็นผู้ใดเลย ไปใส่เมิด
<laughs>
ไปไหนหมดไปไหนหมด อืม ไปไหนหมด
อ่า
เออ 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 เนาะ น้องเฟิร์สไม่เห็นผู้ใดหายได้ติดกติ
อืม
เออ
น้องเฟิร์สว่าหายจ้าน้องเฟิร์สเอิ้นหา
ติละ
เอิ้นหายายเอิ้นหายายซื่อๆยายจ้า
อื ม อืม เออหนูได้ขี่รถแล้วหนูได้ขี่รถแล้ว
ยายจ้า
ร้อนมาก
อาบน้ำไหม
ร้อนมากร้อนมาก
น้องเฟิร์สอาบน้ำไหมคะหืม
ร้อนมาก
อาบน้ำไหมคะ